อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ อันนี้ก็เป็นลาบ อันนี้ก็น้ำตกเนื้อติดมัน ทุกทิศทั่วไทย เอและทีมงานกินฟรีทั่วถึงอีกแล้วค่ะ ปีกว่าแล้ว มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ เรามาถึงที่ มหาสารคาม เขาบอกว่ามาที่นี่นะคะ ต้องมากินเนื้อ จะเป็นดงเลยนะคะ เขาบอกจะเป็นดงเลย ดงแบบขายเนื้อทั้งแถบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าฮ้อน เนื้อเขาแขวนกันอย่างนี้เลยค่ะ ลำชีหนึ่งร้านนี้แหละที่ลูกค้าแนะนำค่ะ มาถึงแล้วค่ะ มหาสารคามสำหรับคนชอบกินเนื้อ แนะนำต้องมาร้านนี้นะคะ ร้าน เอา
ลำชีหนึ่ง
ลำชีหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาแบบเนื้อสดๆเลย
เด็ดมาก
เด็ดมากเนื้อทุกอย่างในร้านนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แจ่วฮ้อนค่ะ แจ่วฮ้อนนะคะ แต่ว่าน้ำซุปบอกเลยว่าอร่อยไม่เหมือนในไม่เหมือนในกรุงเทพ มาถึงจริง ๆ นะคะ วันนี้ ลำชีหนึ่งนะคะ อันนี้แล้วก็อันนี้เป็นเสือร้องไห้ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ อันนี้ก็เป็นลาบ อันนี้ก็น้ำตกเนื้อติดมัน และนี่ต้มเครื่องในเนื้อค่ะ กองทัพเดินด้วยท้องและต้มตำ โหปลาร้านัวมาก ฟินอะ อร่อยจริง ใครมานะคะ มาที่ถึงมหาสารคามแนะนำค่ะ ลำชี
ลำชีหนึ่ง
ลำชีหนึ่งอร่อยเลิศ อืมอันนี้อะไรตำอะไร
ตำป่าค่ะ
ตำป่า อืม อืมอืม เดือดแล้วเดือดแล้ว ค่อยๆใส่ น้ำจิ้มแซ่บมาก แล้วเนื้อสดๆเลยนะคะ ผ้าคีริ้ว อันนี้อะไรอีก อะไรนะคะ ลวกรวมค่ะ ลวกรวมเนื้อ อร่อยจังฮือ
อร่อยอีหลีเดอร์ค่ะไม่ใช่จังหู้
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อถ้านี่นี่เราต้องพูดว่าอะไรนะ
อร่อยอีหลีเดอร์
อร่อยอีหลีเด้อ จังหู้นี่มันที่ไหน
ใต้ค่ะ
อ้าวเหรออ๋อลืมไป อร่อยอีหลีเด้อ เอามา ลุยลุยลุยมะนาวได้ยัง ทุกทิศทั่วไทย เอและทีมงานกินฟรีทั่วถึงอีกแล้วค่ะ อันนี้เราอยู่ที่มหาสารคามนะคะ ร้านนี้แนะนำค่ะต้มไก่ย่าง อร่อยมากๆนะคะ มาถึงจริงๆมหาสารคามนี้นะคะ ไก่เขาอร่อยจริงๆ แล้วก็ ชอบที่สุดเลยอ่ะส้มตำ แซ่บมาก แซ่บจริงๆนะคะเนี่ย ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลย เนี่ย อืม มันนัวมาก มันแซ่บมาก แล้วไก่อร่อย แล้วก็ signature ของเขาก็คือลาบเป็ด ลาบเป็ดนะคะ ไก่เขาจะแห้งมาก ไม่งั้นเนี่ย ขึ้นชื่อนะคะสำหรับไก่ร้านนี้ ไม่งั้นเขาจะชื่อว่าร้านไก่โต้งได้ยังไง โต้งไก่ย่างนะคะ ชื่อร้านค่ะ อืม อร่อยมาก นั่นเจ้ามือเราค่ะ ด้านนู้น เจ้ามือเรา
ผมเจ๊ไผ่พาเพลินครับ
เจ๊ไผ่พาเพลินค่ะ เจ๊ไผ่พาเพลินนะคะ ค่ะ เป็นไง อิ่มไหม
อร่อยครับ
อืมอร่อยนะ
อร่อยมากครับ
อืม
อิ่มตังตังอยู่ครบ
เนี่ย ปลาลักกล้วย อืม อร่อยทุกอย่างร้านนี้แนะนำค่ะ ลองส่องดูอาหาร อันนี้อ่อมอ่อม อืม ความสุขของการทำงานค่ะ คือได้กินอาหารพื้นเมือง อร่อยอร่อย ขอบคุณมาก ลูกค้าที่น่ารัก มานะคะ ใครมาแนะนำค่ะร้านนี้ บ๊ายบาย
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ติดตามมานานแค่ไหนนะคะ
ผมอะไรนะ
ติดตามมานานแค่ไหนละคะ
เอ่อ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วช่องไหน
ช่องยูทูบผมก็ดูในช่องเฟซบุ๊กนะ นะครับ
ขอบคุณนะคะเจอกันก็ทักทาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
กินฟรีอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเอ่อเป็นสปาเกตตี้ผัดหอยเชลล์นะคะ และอันนี้ค่ะ ผัดสามฉุนหรือที่กรุงเทพเราจะเรียกกันว่าผัดสามเหม็นนะคะ และอันนี้ขึ้นชื่อเลยเขาบอก signature ใช่ไหม
ใช่ครับพิซซ่า
พิซซ่าอะไรคะพิซซ่าชื่อร้านเลย
พิซซ่าลินดาการ์เด้นครับ
ลินดาการ์เด้นนะคะ และอันนี้ก็ใบเหลียงผัดไข่
ใบเลี้ยงผัดไข่ครับ
โอเค
ลองดูพี่บอกเลย
ไหนไหนไหนเขาบอกว่าอันนี้เป็น
โคตรอร่อย
signature
ใช่ครับพี่
ขอชิมหน่อยนะ
เอาเขาไว้เอาซอสให้เราเหรอ่ะ
ฮะ มีซอสไหม
<laughs> ต้องมีซอสดิพี่ พี่มีซอสไหมครับเนี่ยต้องใส่ไหม
นี่เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาซอสมาให้พี่บอกไม่เอา
อ๋อ เอาไม่เป็นไรขนาดไม่ใส่ซอสยังโคตรอร่อยบอกเลย
อืม อืมอืมอร่อยนะ แป้งก็นุ่มอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเอาซอสมาดีกว่า
อืมแต่ว่าพี่ว่าไม่ไม่ใส่ซอสก็อร่อยนะ
ใช่ครับพี่
ไม่โกหก อืม
เป็นไงพี่กรอบไหมกรอบด้วย อืม
ขอบกรอบ
ทั้งกรอบข้างในนุ่ม
นุ่ม
อืม
แล้วรสชาตินี่ อร่อยอ่ะ มันพี่ว่ารสชาติมันกลืนแล้วอ่ะไม่ไม่ต้องใส่ซอสอ่ะ
ร้านเขาจะไม่เหมือนใครพี่ทำแบบ
อืม
กรอบขอบบางนุ่ม
ไหนลองชิมอันนี้ อยากกิน
ว่าให้พี่ชิมเนี่ยตัวนี้สปาเกตตี้พี่
ใช่เห็นแล้ว เดี๋ยวลองดิ หอยเชลล์ชุบๆหน่อย อืม ชิมอันนี้ก่อน
โอ้มาแล้วซอส
อืม
ครับ
มันน้ำซอสนี่เป็นผักอะไรอ่ะ
ไหนพี่
อืม
อันนี้น้ำซอสมันเหรอพี่ เป็นผักอะไร
อือฮึ
เอาไปใช้แล้วมั้งเนี่ย
อร่อยดีค่ะ เก๋
อืม
ๆแต่จริงๆเอ็มคนชอบกินพวกอาหารอีสานมากกว่า
อร่อยพี่
ใช่เนี้ย
ปลาแดกนี่สุดยอด
อืม
ต้องมันเราต้องกินแบบนั้น เพราะว่าพี่อยู่ในเมืองแบบว่าออกมาทั้งทีก็ต้องกินอาหารภาคพื้นนั้น
ใช่ต้องเป็นอาหารพื้นเมือง แต่ว่าอร่อยดีนะคะ
ใช่ครับ
รสชาติแบบว่า มันเนี่ย
ถ้าไปทานข้าวมาก่อนนี่ หมดแล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ มันไม่เหมือนสปาเกตตี้ทั่วไปนะ มันอร่อยตรงน้ำเขาเนี่ย ส่วน
ผมชิมเป็นเพื่อนพี่อ่ะ
อืม ส่วนผัดสามเหม็น ทำไมถึงเรียกผัดผัดสามเหม็น มันมีสามเหม็นค่ะ มีชะอม
อืมมันเหม็นอะไรบ้างพี่
เหม็น
ชะอมสตอ
ชะอมสตอ แล้วก็ไอเนี่ยค่ะ ไอไอไอ
หอม
อ่า ไม่ใช่
แห้ว
อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมโทน
อืมเขาว่าถามเหม็น
ค่ะ มันจะสามเหม็น แต่เชื่อไหมคะว่าไอ้สามเหม็นตัวนี้มันมาอยู่รวมกันได้แบบ ความรสชาติได้พอดีอ่ะ
พอดีอืม
บางคนชอบกินอาหารไทย แล้วก็ทำกินบ่อย เนี่ยสามเหม็น
ถึงว่าพี่รู้จักหมดเลยอันนี้ผมยังไม่รู้จักเลย
อร่อย อร่อย เพราะว่าที่บ้านทำกินประจำ
อืม
ทำให้ลูกค้ากินด้วย มาค่ะแนะนำอาหารเบาอาหารหนักที่นี่มีครบทุกอย่าง มีไวน์ด้วยไหม
มี มีครับไวน์หนุน
อืม แล้วก็ข้อสำคัญ
มีไวน์เบียร์อร่อยเค้ก
เค้กอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีนั่งชิล เอาค่ะ แนะนำเนาะร้านอะไรคะ
ลินดาการ์เด้นนะครับฝากด้วยมมหาสารคาม อืม
บ๊ายบาย ขอกินต่อนะ
<laughs>
อร่อย
เอาพี่เอา
อุ้ย อันนี้ ปิดปิดกันปิดกัน ไปนู่น อันนี้ อันนี้เรา เป็นอ่าอยู่ร้านไก่อะไรนะ
สามพี่น้อง
ไก่สามพี่น้องนะคะ เป็นทางที่เรามาจากเอ่อสารคามกำลังมุ่งหน้าไปร้อยเอ็ดแต่ทีนี้ร้านเนี้ยลูกค้าแนะนำนะคะเขาบอกว่ามาเนี่ย signature ก็คือจะมีไก่ต้ม
ไก่
ไก่
ไก่บ้าน
ไก่บ้านต้มนะคะ แล้วก็บอกให้สั่งอันนี้มาแต่ว่า เด็กๆทานไปเถอะ อันนี้พี่ไม่เอา <laughs> พี่ไม่เอาแต่เนี่ยค่ะบอกเลยนะคะ อาหารอร่อยมากเดี๋ยวไก่ก็จะมาแล้วนี่ผักอะไรนะ ผักอะไรนะ
ผักกาดฮีน
ผักกาดคีนนะคะ ค่ะ นี่ไก่บ้านทอดแล้วก็ พลาดไม่ได้นะคะ ถ้ามาอีสาน ส้มตำอย่างนัวเลยอ่ะ ร้านนี้แนะนำนะคะ ใครใครผ่านมา search ในอ่า Google อืม อร่อยมาก แซ่บมาก แซ่บจริงๆ แต่ว่า เวลาเดินทางไกลมาหลายวันสิ่งที่พลาดไม่ได้ ไข่เจียวต้องมี <laughs> ไข่เจียวต้องมี ไก่อร่อย เนื้อก็อร่อย เดี๋ยวรอต้มไก่บ้านมาอีกอย่างหนึ่ง แนะนำนะคะ ใครมา ลองชมอ่ะตอนนี้เขามีน้ำจิ้มอันนี้ด้วย อืม อร่อย ไปเขาบอกมาที่นี่จะต้องกินต้มไก่บ้านด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูต้มไก่บ้านกำลังมา อ่ะ แซ่บมาก แซ่บมาก ผักน่ากินมาก อร่อย อืม ฟิน ผักเก๋ๆ ผัดเผ็ดเนื้อจ้า
โอเคครับครับ
อันนี้ที่เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดนะคะ ก็คือต้มไก่บ้านค่ะ มาเป็นหม้อเลยนะคะ เพราะว่าเราสั่งต้มไก่บ้านหนึ่งตัวค่ะ นี่เลยเป็นหม้อเลยไหนลองชิมซิมันเด็ดยังไง มาเป็นหม้อๆเลยนะคะ อ๋อก็ใส่เครื่องใส่อะไรนี่นา เขาบอกว่าเด็ดนะ มายังไงก็ต้องกิน อืมลองซิ ชิมก่อน อืม ก็ รสชาติมันไม่มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนต้มยำนะ แต่ว่าเหมือนรสชาติของ
ต่างจังหวัดแท้
เออต่างจังหวัดแท้ๆอร่อย มันซดน้ำมันคล่องดีอ่ะ อืม เขาใส่พวกพวกเหมือนกับ อะไรอ่ะ สมุนไพร
เขาใส่ใบ
ใบอะไรคะ
ใบกะเพรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบยะนาง เอ้ยไม่ใช่ ใบแมงลัก
อ๋อใช่ใช่ใบแมงลัก
ใบแมงลักใบแมงลัก แล้วก็น้ำซุปก็ถือว่าเข้มข้น หรอ ปึก หรอ ราคาก็อะไรอยู่ โอ้ย อร่อยเนื้อนุ่มมาก ไม่เหนียว ร้อน
พี่หนุ่มผมน้ำไปเลย
อร่อยอร่อยแนะนำมาค่ะ โอเค หากันถึงนี่เลยสวัสดีจ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะโอ้สวยจัง
ค่ะ ค่ะเอามามาเยี่ยมลูกเหรอคะ
ค่ะ คิดถึงลูกก็เลยเออมาใกล้ๆมาสักหน่อยค่ะก็เลยอยากเห็นคน
เจอตัวจริง
อยากเห็นเอออยากเห็นตัวจริง
อ๋อ
ติดตามทางบ้าน
แล้วเป็นไงบ้าง
สวยค่ะ ติดตามตลอดเลยนะคะ
เหรอคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอ้ยเราอยู่วันนี้เรามีอะไรให้แม่ล่ม
อ๋อมีลม
ขอถ่ายขอถ่ายขอบคุณ
อ่าอ่าอ่า เอาอะไรมาให้คะเนี่ย ไหนเอาอะไรมาฝากเอ๋
ๆปลาร้าครับปลาร้าหมักป่า
อืม
บ้านนอก
อืมทำเองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยน้ำพริกปลาร้า อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือข้าวต้มอันนี้เห็ด เห็ดเห็ดเห็ดเนี่ยครับเห็ดเห็ดผม
เห็ดปุ๋ม
ฮะ
เห็ดผมครับ
เห็ดขมเหรอ อ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือปรุงปรุงปรุง
เดี๋ยวไปลองกินดู
ค่ะ
ปรุงได้เลยครับ
ปรุงได้เลย ต้มมาแล้วเหรอ
ข้าวต้มมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อันนี้ข้าวต้มมัดครับ
อ๋อ
ข้าวต้มมาค่ะ
ข้าวต้มมัด ให้หนูไปกินตอนเดินทางใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แฟนเพจน่ารักจัง
คุณนี้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ